สกบยกเลิกเคอร์ฟิวต่อพรกฉุกเฉินไปอีก สอง เดือน รวมเป็นเวลา หนึ่ง ปี สิบ เดือนตั้งแต่ประกาศใช้ครั้งแรก สวัสดีค่ะ Hello my friend welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ วันนี้มานำเสนอข่าวอัปเดตล่าสุดจากศบคนะคะ โดยทางศบคนะคะ ที่ประชุมณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มีมติยกเลิกเคอร์ฟิว คือการห้ามออกนอกเคหสถาน และปรับพื้นที่ ไม่มีพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดสีแดงเข้ม เปลี่ยนเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ยี่สิบสาม จังหวัด พื้นที่ควบคุมสีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูง วงเล็บสีเหลือง ยี่สิบสี่ จังหวัด พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวเพิ่มเป็น เจ็ด จังหวัด ได้แก่กทมกระบี่ กาญจนบุรี นนทบุรี ปทุมธานี พังงา และภูเก็ต สำหรับมาตรมาตรการนะคะ ในการเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรไทยเรานะคะ ได้มีการปรับการตรวจหาเชื้อหลังจากเข้าประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม Test and Go เป็น เอ ที เค จากเดิมที่ต้องตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ พร้อมกักตัวเป็นเวลาหนึ่งวัน แต่ยังคงต้องตรวจ มีผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเช่นเดิม ยกเว้นเด็กต่ำกว่า หก ปี ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะคะ สำหรับข่าวนี้นะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ ศูนย์ ศบคยังเห็นชอบต่อพรกฉุกเฉินไปอีก สอง เดือน หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบห้า เป็นการขยายใช้พรกฉุกเฉินเป็นครั้งที่ สิบห้า รวมระยะเวลา หนึ่ง ปี สิบ เดือนนับตั้งแต่ประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย